ทำตัวอะไร
หัวอะไร
แกเราต้อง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 พุ่งออกมา
อ่ะ เอาไป
ใช่
เอาเสียง
ดีแล้ว
เยอะแล้วออกนะ
เลย
มันไม่มีช่อง
บัวไปแล้วนะ
อันนี้รอบสิ
เราเริ่มจากเสียงลึกแล้วเสียงหลง
เป็นชาเป็นชาครับ ทำไมไส้อั่วมันเค็ม
เร็วมาก เดี๋ยวก็
เฮ้ย
ดังอะไร
ถึงไหน
ตัว
ดีนะเนี่ยถือว่าดีแล้วนะ เฟิร์สชาร์จเลยนะเนี่ย
โลคาไหม
เกลียดมาก
โลคาไหม อ่ะ เดี๋ยวเราใช้แรงขึ้นมาเลยอ่ะ
หมายถึงว่า
เออ
ฟังของน้องสิบคนเนี่ย ทำไมจะจำเนื้อได้
ดูดูแล้วนี่พี่น่าจะเป็นคนจีนใช่ไหม ใช่ป่ะ คนจีนแน่เลยพี่อ่ะใช่พี่มีเชื้อจีนใช่ ถูกป่ะ
กินอะไร
แต่อย่างจีน เป็นคนจีนใช่ไหม
เยอะต้นเยอะไป
เป็นคนเป็นคนจีนใช่ไหม ใช่ป่ะ
ว่าแล้ว ลามกใช่ไหม
ไม่ไม่เราทำไมพูดเลย ไม่พูดเลย รู้ว่าทำไมรู้ว่าพี่เป็นคนจีน รู้ว่า
ไม่รู้เลยตรงนี้
เพราะว่าพี่เป็น เจ๊ก เจ๊กคนรวย
เฮ้ย ชอบเอามาจากไหนเยอะแยะเลย เรียม
เป็นสอน
เรียมสอนดิ เจ๊กยังลูกเจ๊กลูกจีนเลย เจ๊กอะไรเจ๊ก เจ๊กรวยล่ะ เจ๊กอะไรเหมือนล่ะ อ๋อ
สอน
เด็กหน่อยมึงหลายเด็กหน่อยมึงหลาย
เฮ้ยทะลึ่งเหรอเจมส์
สอนสอน แต่มัน เจมส์ทะลึ่งเหรอเจมส์
วีสิบวี
วีสิบอ่ะ
มันทะลึ่งมันพูด
ไม่เดี๋ยวนี้ทะลึ่งลามกนะ
เออสังคม
อย่าโหวตครับอย่าโหวตโหวต วี เอ็ดดีกว่า วี เอ็ดเริ่มทะลึ่งแล้ว
โหวต วี หนึ่งครับ
วีหนึ่งก็ไม่มีโหวตแล้วต้องมาโหวตวีใกล้ใกล้วีหนึ่งกับวีสาม
ครับ วีสาม
โอ้ยอย่างไกล
ท่านผู้ชมครับอยากให้ ใครจับมือผมออกจากบ้าน จะไป
จับมือไทย
ไม่เอา
เราไปด้วยกัน
จับใครดีวะ
โอ้ยแขนอยู่ไหนวะไม่รู้วะ
จับขาอะไรวะ ออก
ลาก
ลากไปเลย
พี่ชัยนวดให้หน่อย
ได้นะครับ
เจมส์นวดให้หน่อย
ใจใจโลกใจ
นวดให้หน่อย
ใจใจได้ใจได้
เอาเถอะ เป็นเช่นไร
อ๋อ ทำไมไม่
ขอบใจจริงๆขอบใจ
อะไรนะไม่ได้พูดหรอก
จริงๆ จะเข้าใจ
ไม่ได้ อ๋อ
รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจ
เอามามา
นอนตรงนี้นะครับ
ปลาร้ารสชาติเป็นไงบ้างผมไม่เคยกิน โคตรเซ่เลยถาม ขายเลย
เปิดน้ำได้เต็มหมด
เออได้ได้
เวลา
วีนี้เพลงจีนเจ๋งอ่ะ
ไม่เท่าไหร่
ฮะ มาจะนอน
พี่พี่เพลงอะไรพี่ไม่มีเฟซ ก้มหน้าได้แล้ว ไม่หรอวะ โอ้พี่เขาใช้กล้องสองตัวนี้สองตัว ของดี ไอ้นวดให้ เอาดูถ่ายน้ำให้อุ้ย รอคือแบบเหมือนสังทอง โอ้ยเคียงขาดเงาะป่านะ
อยากขึ้นหน่อย
ตอนยังไม่แปลงกาย
นวดให้
พี่มีเคล็ดลับอะไรทำไมถึงพี่หล่อ
มีครับ
เหลือความมันจะลิง
ทำไม่เป็น
แล้วมันไม่เอาไม่เอา
เยอะ
นอนนอน นอนเป็นไปแล้วเต๋า
อย่า
ทำทำเยอะ
เฮ้ยมันอะไรอ่ะคนอะไรอ่ะ
คนอ่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฟรม แม่ล่าหมกแม่ล่าหมก
ไปมันนวดหัวให้เต๋าก่อน
เยอะพูดสกปรก
พี่วีแพร ไปนวดหัวให้เต๋าก่อน
นี่ว่าพี่บีบแฮมไป ที่บิ๊กแฮ
บิ๊ก
โอ้ยต้องไปแปลอหยังที่เบิด
ไปเร็ว
บิ๊กแปลว่าใหญ่
ผมไม่เป็น
hair แปลว่าผม ผมใหญ่
เด้
ไม่ใช่
บิ๊กแปลว่าผม
ก็นั่งก็อยู่
ส่วนสรรหาคำมาเนาะ
เรียนชีวะมา
นี่
ที่พี่ ดูพี่ปากกาใช่ไหม
มึงว่าเป็นโทษบักเฟลนั่นล่ะแม่แล้ว มึงเฮ็ดเองมึงเบิดเลย ยาครับ
ปากกาปากกาปากกาภาษาภาษาอังกฤษว่าอะไรปากกา
เพน
ฮะ
เพน
แล้วปากกาว่าอะไร
เป็น ริเทิร์น
นิส เจมส์ไอ้เจมส์
อะไรมีแปลว่าอะไร
แปลว่าโอม
ผมไม่ได้พูด
หยาบไม่หรอ
พี่พี่ผมไม่ได้พูดผม
ไม่หยาบแท้
เมื่อกลางวันเมื่อกลางวันพี่เมื่อกลางวันตอนแรก ตอนแรกผมเขียนเขียนชื่อพี่ใช่ป่ะแล้วเขียนโยงโยงไปโยงโยงไปชื่อพี่
อะไรพูดนะ
แล้วเขียนว่า master
คือจริงเลย
master เบย์ master เบย์
อะไรนี่แปลว่าอะไร
แล้วแล้ว
มันจะเบนแปลว่า
แล้วพี่ Kacha พี่ Kacha ไม่รู้
ทำแต่
ลากลากชื่อลากชื่อทุกคนใส่
เอ๊ะ
อย่ามาจับหน้าผมผมจะเป็นสิว
มา
Master เบสแปลว่าเบสตัวใหญ่ครับ
เออ
มาเตอร์ว่าอะไร
มา
ผมชัน
master แปลว่า ปรมาจารย์
Master Master เบส
ว่า master
จับมือไว้
ไม่ไป
แล้วไปด้วยกัน
อ๋อ
ไปจับยังไงวะ
จับ
ลาวไปเบิร์เลยนะ
พี่พี่พี่
ไปเลย
ให้กำกับภาพยนตร์ให้หน่อย AF8
อืม
เราต้องแสดง
นี่ไง
เขียนบทนะ
เขียนบทให้หน่อย
ระหว่างเขียน
เออ
ต้องไปเรียนเขียนบท
โอ้ยพูด
นี่ยัง
มันคือหยาบเหรอคือหยาบเหรอ
นี่เดี๋ยวเราหาเดี๋ยวทำลูก ทำมาทำมา
พี่แม่มันแกล้งผมพี่ ช่วยด้วย คุณผู้ชมครับผมโดนรังแก พี่ไอ้เฟรมมันแกล้งไอ้เฟรมมันพูดเองมันมาว่าผมอะพี่
สมควร
ไหนวะ
สมควรมันสมควรได้รับ
เฟรมมันแกล้งผมเฟรมมันพูดเองนะมันมาโทษผมว่า
รถไฟไว้เหล็กความเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เรื่องนี้เกิด
อะไรนะ ว่าอย่างไง
นอนนอน
เอ้า ว่าอย่างไง
มานอนที่ไหน
ไม่นอน
ไปใส่
อ่า
ไม่
นะไม่ทำนี้ทำไม
มีเรื่อง ทำไมมีความสุข
นี่นี่
เชื่อดีไหม
ปวดหัวโลก
โอ้มีแรง
เลื่อนดัดออกเลย ที่สวกมาหาแล้ว
อ้าว
พี่บีเขาบอกให้บีบ
ฝน
บีบให้มันไม่บางนะมันบาง
นะใครบ้างอุ้ยวอด
บาง
อะไรจมูก
จมูก
คิดว่าอะไร
ไม่บ้า
โอ้ เอาอย่างอ๋อ
ไม่อยากเพราะอยากฟัง
อ๋อ
สองอาทิตย์ชอบฟัง
ที่นี่ละ
พี่ร้องเพลงนะ
โอ้โห
พี่ไอ้ร้องเพลงอะไรไหม ใช้งัวห้องอะไรไป
บออยู่ในมอดน
แขนสองข้างผมไม่เท่ากัน แขนนี่แบบไม่เสียแล้วแขนนี้เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวาน
และแขน
ผู้ใหญ่ทำให้แขน
แขนนี้แขนใหญ่กว่าใช่ไหมเพราะว่าแขนใช้ใช้ตามตาม
ไม่ไม่ หมอใช้ขวา
โอ้ยตามอย่าง
ซึ่งตาม
ตำแตงเป็นอาหาร
อ๋อปวดน้องมือ
อ่าแตงกวา
พี่ชอบตำเองหรือชอบให้คนตำให้
แตงกวาเนี่ยนะ
พี่ไปตามที่ร้าน
เออที่ไหน
ซื้อ แตงกวาเนี่ย ข้าวเป็นเนี่ยเป็นชิ้นๆเหมือนกับข้าวผัด
ฝานอย่างเงี้ย ฝานฝานฝาน
แตงกวาเนี่ยนะ
แล้วเขาตำยังไงพี่ตอนเขาตำ
ตำปกติเนี่ย
ตำใช้ได้ไหม
ถือสารแล้วก็ตำใส่โค
เออคือตั้งคือให้มัน
เราใส่หัวมันเลย
เราเราเราทำท่าจับสากจับสาก
นั่นมันนี่ยังมาเนี่ยขอตั้ง
เดี๋ยวก็ลื่นเหรอ
อีกไม่เป็นไม่พูดเลย
เฮ้ยผมพูดใกล้ใช่ไหม
ไม่ได้
ตึกซี
อันนี้
เฮ้ยตึกซีโครง
ไม่ได้เลย
ไม่ซี่โครง ไม่มันดูซี่โครงผม
แอบ ลืม
ไม่หมดหรอ
ให้เปิดเปิดปิดประตูลงเลย
หืม ปิดเปิดยังไง
ทะลึ่งเหรอ
เอา เปิดประตูแล้วเป็นซับ อันนี้ โอ้ยยิ้มปุยปุยอยู่เจมส์มาสร้างหรอ ครับยิ้มปุยปุยเป็นอาร์ตยิ้มประตูแล้วมันคิดไปไกลแล้ว
คิดมันได้
โอ้ย แม่ ว่าจอมจากไร เป็นตังแมน
ได้สิ
นั่นมันก็วกไปตั้ง
ไม่หมายถึงหมายถึงว่าไม่ไม่มีใครก็ใครสักคนหนึ่งเลยต้องโดน
เจมส์
ไอโมจังแมน
เจมส์เดี๋ยวนี้เจมส์แล้วเจมส์จังแมน
ทั้งคู่อ่ะ
จำหมดจริงจังก็นี่
เจมส์จังวัด
นี่หัวหน้าเลยเนี่ย
มันไม่เคยไม่เคย
หัวหน้าจังเลย
อันอันนี้หัวหน้า
หัวหน้าจัง
ไทยจังหวัด
อันบอกเคยบอก บอกนี่เนาะ เออเราพอดีเขาเขาอยู่ไกลเหมือนกันชั้นไหนครับถามว่าชั้นไหนครับอ๋อ รักเป็นชั้นกีครับ
ดี
สันอ๋อสันกีครับ
กี
ทำไม
สันกีครับคนเราสันกีครับ
ทำไมอ่ะไม่เข้าใจ
ไอ้ ไม่รู้ตีก่อน
อะไรตียังเหรอ
ไม่รู้ตี
ไม่อะไม่เข้าใจ
มันหูเรียงเหรอ
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
สันกีไหม
จันกี
บ่อยกดสันกี
สันกี
แล้วมันมีอะไรอย่างเงี้ยกี
ปวดดู
อะไรนะ ซันกี
สันกี
ซันกี
สันกี
ซัน อะไรคือซันกี
เรื่องนี้เหรอ
ไอ้เอ้ย
เอาบอกคนเราเนาะเป็นคนอีสานเนาะบอกว่าพูดไม่ชัด
เดี๋ยวชื่อซันกีกัน นะ ซันกีกัน
สันกี
ซันกี
อุ้ยจะ
เกมไม่ต้อง
ผมจะผวนออกเสียงเอาโว้ย
โอ้
เจม
เอาเว้ย
หยับ ออกมาเป็นคำเลยวันนี้ไหม
มีความมีความหมายด้วยเหรอ
เฮ้ยนวดต่อได้เดี๋ยวขี้เกียจนวดดิ
ขี้เกียจ
เออ
ชั้นไหนครับอ๋อ